ผู้รับเหมาก่อสร้างแจ้งว่าอาทิตย์นี้โตบ้านเนี่ยจะเสร็จแล้วค่ะ ยินจั่งซี้ก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจแม่นบ่คะ อย่าเพิ่งดีใจไปค่ะ ธัญญาสร้างบ้านอยู่ในอเมริกาวุ่นวายอีหลีค่ะ พอได้ยินว่าบ้านจะแล้วแล้วก็ดีใจค่ะ แต่ว่าก็ยังเข้าอยู่บ่ได้เด้อค่ะ แต่สิขนของเข้ามานี่ก็ยังบ่ได้เลยค่ะ ต้องรอว่าระบบที่สำคัญอย่างระบบเซปติกหรือว่าบ่อเกอะน้ำซึมนี่ยังบ่แล้วค่ะ กำลังติดตั้ง อิหยังก็บ่แน่บ่นอนค่ะ จนกว่าบ้านนี่จะสมบูรณ์แบบ 100% ระหว่างนี้ที่ติดตั้งบ่อเกอะอยู่นี่ค่ะ บ่แน่ใจว่าจะเกิดปัญหาอิหยังอีกหรือเปล่า บ้านอยู่ในอเมริกานี่ก็คืออาทิตย์เกือบจะสุดท้ายแล้วค่ะ ในโตบ้านของเฮาใกล้จะแล้วละค่ะ สำหรับอาทิตย์นี้ค่ะ ห้องนอนแขกสองห้องนี่ก็จะติดพรมค่ะ ตอนแรกธัญญาก็คิดว่าสีภายในโตบ้านนี่เรียบร้อยแล้ว ยังบ่แล้วเด้อค่ะ มีการขัดกระดาษทรายค่ะ แล้วจะลงสีใหม่ แล้วก็ขอบสีขาวค่ะ มีการทาเพิ่มค่ะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นเด้อค่ะ ขอบไม้ของบ้านค่ะ มีการทาสีขาวเพิ่มเติมนะคะ ส่วนครัวนี่ค่ะ ก็จะติดตั้งเครื่องล้างจาน ตู้เย็น แล้วก็เตาอบ แล้วก็เตาเนาะค่ะ แล้วก็ตู้ชั้นในห้องเก็บของค่ะ จะมีการติดตั้งเพิ่มอีกเด้อค่ะ ส่วนห้องน้ำค่ะ อาทิตย์นี้ก็จะติดตั้งโถส้วมเด้อค่ะ ตอนนี้ยังบ่ทันได้ติดตั้งเลย ก็มีการทาสีภายในโตห้องน้ำคือกันค่ะ ยังบ่แล้วเด้อค่ะเพื่อนๆ ใดถึงจะสามารถย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านได้ หลังจากที่ติดตั้งระบบบ่อเกอะน้ำซึม หน่วยงานของรัฐนี่ค่ะ ต้องเข้ามาตรวจสอบแล้วก็อนุมัติเด้อค่ะ บ่ผ่านอนุมัติก็ต้องกลับไปแก้ไขค่ะ จนกว่าจะผ่าน ถ้าระบบบ่อเกอะผ่านการอนุมัติค่ะ จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วเด้อค่ะ ที่ของรัฐก็จะเข้ามาตรวจสอบในขั้นตอนสุดท้าย หลังจากที่บ่อเกอะผ่านการอนุมัติแล้ว เจ้าหน้าที่ของรัฐนี่ค่ะ จะตรวจสอบทุกระบบ บ่ว่าจะเป็นไฟ น้ำ โครงสร้าง ระบบแอร์ ระบบฮีตเตอร์ แล้วก็สัญญาณไฟไหม้ ผ่านการตรวจสอบทั้งหมด 100% ค่ะ ก็จะไปออกใบอนุญาต ภาษาอังกฤษเอิ้นว่า Certificate of Occupancy CO คือใบอนุญาตค่ะ ที่จะสามารถให้เฮาเข้าอยู่ในบ้านได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ถ้าหน่วยงานของรัฐบ่ออกใบอนุญาตให้ค่ะ เข้าอยู่บ่ได้โดยเด็ดขาด สร้างบ้านอยู่ในอเมริกาบอกเลยค่ะว่าเรื่องมากยุ่งยากหลายเรื่องค่ะ เข็ดแล้วค่ะ ก็คือสิบ่ได้สร้างอีกแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่ติดตั้งระบบบ่อเกอะค่ะ จะมาทำการเทคอนกรีตเด้อค่ะ หน่วยงานของรัฐเขาก็บังคับให้เทคอนกรีตเด้อค่ะ นี่ก็คือบริเวณหน้าบ้าน เป็นสเปรย์สีชมพูนี่ก็คือว่าต้องเทคอนกรีตเด้อค่ะ บริเวณหน้าโรงจอดรถก็ต้องเทคอนกรีตคือกันค่ะ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็บ่มีเศษดินฝุ่นค่ะ ค่าเทคอนกรีตอยู่ที่ 10,000 เหรียญได้เลยค่ะ ประมาณ 320,000 บาท ก็คือบริเวณด้านหลังและข้างบ้านค่ะ ที่เห็นเป็นสเปรย์สีชมพูนี่ก็คือต้องเทคอนกรีตคือกันค่ะ จุดสุดท้ายก็คือเพิงหมาแหงนหรือว่าหน้าจั่วนี่ค่ะ ที่เห็นเป็นสีชมพูค่ะ ต้องเทคอนกรีตคือกันค่ะ นี่ก็คือการอัปเดตสร้างบ้านของสัปดาห์นี้ของธัญญาเด้อค่ะ บอกเลยค่ะว่าบ้านหลังนี้เป็นหยังที่ยุ่งยากและก็ปวดหัวสุดๆไปเลยค่ะเพื่อนๆ เหลือเวลาอีกเดือนกว่าๆค่ะ ที่จะครบสัญญาเงินกู้ มาลุ้นกันค่ะว่าสิทันบ่ สวัสดีค่ะ